สวัสดีครับ นะครับ วันนี้ก็เจอกับครูเบรกแล้วนะครับ นานแล้วครับไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ ตอนนี้คือกล้องหน้ามันไม่ค่อยดีนะครับก็เลยถ่ายกับกล้องหลังนะครับ มันจะดูกับหัวงงๆนิดนึงนะครับวันนี้ก็ พามาดูน้ำตกนะครับ เป็นอีกหนึ่งน้ำตกนะครับของทับขอนนะครับ อยู่ในอำเภอพะโต๊ะนะครับ หมู่ 5ตอนนี้กำลังหาทางลงครับ นะว่ามันจะอยู่ตรงไหน นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่า จะสวยขนาดไหนนะครับไปกันครับ ครับตอนนี้ครับผมก็นะครับมาถึงน้ำตกแล้วครับหาทางลงนะครับเจอแล้วนะครับตอนนี้ถ้าคนเห็นนะครับดูนะครับ นะครับทัศนียภาพนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นน้ำตกนะครับ คนแถวนี้เขาจะเรียกว่าน้ำตกตาเอียงนะครับผมคนที่บ้านผมที่นี้ครับเขาก็จะมาใช้ประโยชน์นะครับ พวกต่อน้ำนะครับ ไปใช้ในสวนนะครับ ธรรมชาติรอบๆนะครับดูได้นะครับธรรมชาติรอบๆนะครับ นี่ครับความอุดมสมบูรณ์ครับนะครับ น้ำเขียวเป็นมรกตนะครับ ความเขียวของน้ำนะครับ นะครับ นี่นะครับเย็นมากนะครับนี่ก็ความสูงประมาณสัก 5 เมตร 6 เมตรนะครับ เป็นชั้นต่อๆมาเป็นชั้นสุดท้ายนะครับ เห็นไหมครับ ครับมีผาหินนะครับทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับนี่ทางขึ้น นะครับทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็ เราไปตรงใกล้กันได้ครับ อ๋อ ครับใช้ถ่ายกับโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่นะครับความสวยของมันนะครับ เห็นไหมครับนี่ เมื่อก่อนมันไม่มี ต้นไม้นะครับ น้ำลึกพอควรครับ นะครับตรงนี้เป็นด่าน ครับ นะครับมันจะเป็นอ่างนะครับอ่างใหญ่นะครับเป็นน้ำได้เมื่อก่อนผมก็มาเล่นตรงนี้แหละครับ ครับเป็นสถานที่นะครับไปท่องเที่ยวก็ได้นะครับ เป็นระหว่างทางขึ้นมาครับ ตามหาให้เจอครับ นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ ผมจะแนะนำเส้นทางนะครับถ่ายตั้งแต่ทางเข้าบ้านนะครับจนมาถึงน้ำตกเนี้ยนะครับรอบๆนะครับเป็นน้ำตกนะครับ นี่เห็นไหมครับ นะครับ นี่ก็เป็น ร่องน้ำนะครับช่วงหน้าน้ำน้ำเยอะมากนะครับก็จะทำเล่น ครับ นะครับดูนะครับ กล้องหน้าพังครับ มันเสียนะครับ นี่นะครับ ครับ ผมว่าบ้านผมก็ไม่สวยแพ้ที่ไหนนะครับ ไม่แพ้ ไม่แพ้นะครับ นี่ครับเป็นร่องน้ำเก่านะครับ นี่สวยธรรมชาตินะครับ ยังมีสวยๆมากมายนะครับผมนะครับ ตอนนี้เราก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ติดตามมาด้วยนะครับผม แล้วก็ช่องให้คุณชอบนะครับ หรือให้คุณชอบ Channel นะครับผม บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ